มาแล้วทุกท่าน
อ่ะลง เออเอาเลย
เฮ้ ย
รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
เอาข้างหน้าเลยขนาดออกเนี้ยเนี่ย ชาล
ไงนี่ก็จะ ได้อะไรมาเยอะแยะ
อาหารมาแล้ว
โอ้หาลูกน้องเหรอกินตอนเย็นนะกินเป็นเวลาด้วยล่ะ
อาหารมาเลย
ได้กับข้าวมาเยอะเลย
ใจเอ็น
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
อือฮึ
แม่
มาแล้วมาแล้ว
ข้าวเช้าไม่ได้กิน
เอ๊ะ
ไม่กินหมดเลย
เอาเหรอ แล้วเอาวางไว้ให้มันกินดูดิฟองหมดเลย สวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับ
สบายขนาดนี้
จะไปรับไอ้ตังก่อนนะมันสายแล้ว
เอาเหรอ โอเค
ตัวไหน
มาแล้วมาถึงบ้านแล้วนะคะวันนี้ หลังจากเงียบหายไปนาน
เอารถขาวพ่อไปก็ได้
เนาะคันนี้เร็วจะตาย
ทีนี้ซื้อของจัดร้านนะคะ
โอ้ คนตะน้อยกะ
พอดีวันนี้ก็ ทำงานเลิกพร้อมกับ นักเรียนเลยรับกลับมาเลยนะคะ แบกของสัมภาระมา <laughs> ตามคลิปเลยนะคะ จัดแจงก่อนตอนนี้ โอ้ย อะไรมาบ้าง แป๊บมีของข้าวของเครื่องใช้นะคะที่จำเป็น
ช่วงนี้เจ็บคอนะครับ
อ๋อเจ็บคออีก
คุณเป็นแอดมินไป
<laughs>
เป็นมือกล้องให้
เอกกี้ก็เจ็บคอ อยู่ ห่างกันสักพัก
มืดเนาะ
ไม่ใช่ ปลากระป๋อง เครื่องดื่ม โอ้เย็นชื่นใจจังเลย โอ้ย เย็นเย็นเย็นมีแห้ง Love you. I love you. <laughs> I ส่วนมากจะเน้นน้ำเพราะว่าอากาศร้อนแล้วนะคะ น้ำ หายหมดเลยน้ำขายดีมาก สักครู่นะคะ แมง จัดแจงเล็กๆน้อยๆนะคะจัดแจงจัดของ <coughs> จัดต่อเลย พี่บูก็ไปรับน้องนะคะได้เวลาแล้วเลิกเรียนแล้วนะคะ นี่ คุณก็หยอกเขาหน่อยนะเขาพูดอยู่ผู้เดียวไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะ โอ้ เย่เขาเนี่ยนะ <laughs> เอาจริงเลย ก็ไม่รู้จะคุยอะไรจริงๆนะคะ อยากให้เขาพูดหยอกพูดแก้จังหน่อย มีด
เอ๊ะดูว่า จะพูดยังไงนะอยู่คนนี้
<laughs> ไปไม่เป็นเลยกันเด็กๆ
เออ ไทเกอร์ไทเกอร์ ไทเกอร์ เหนื่อยไหม
ไอรับอยู่กันทางบ้าน
อืม
แต่ ของเขาอาการดีขึ้นแล้วเหลือแต่ไอ
เนี่ยเจ็บคออยู่
เพราะอะไรอากาศเปลี่ยนแปลงคุณก็
คันคอเลย
ยังว่าแหละ ทำไม สองตัวนี่มันคืออ้วนจังเลย
อืม
นะ
ได้อาหารที่คุณทำงานไง ป้อนแบบอาหารดีอ่ะเดี๋ยวนี้มีกับข้าว
<laughs> โอ้
ตั้งแต่ปุ้ยทำงานที่โรงอาหารเนาะ ของโรงเรียนก็มีอาหารมาเลี้ยงน้องแมวน้องหมาเยอะเลย กินสบายเลยอิ่ม อิ่มกว่าเก่าเลย
เป็นตัวเก่าเลย
กิน ตุ้ยเลยแต่ละคน ตุ้ยตุ้ยเลยทั้งใจแอนทั้งไทเกอร์ทั้งนู่นชานมนู่น
<laughs> อ่า อันนี้ก็พอดีเต็มเอาไว้ เอาอันนี้ก่อน เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไม่น่าเลย คุณต้อง <laughs> เสร็จจากไอก็เป็นน้ำมูกนะคะตอนนี้ <laughs> เช็ค เสร็จสับ เก็บเคลียร์นะคะตอนนี้ ไม่ได้คิดอะไรเดี๋ยวขอเก็บเคลียร์สักครู่ โอเค ต่อมา เดี๋ยวตัวนี้ นี่เอามาไว้ก่อน โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะจากของในร้านนะคะ เดี๋ยวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ